สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วกับรัคชีรีนนะคะ วันนี้รัคก็จะมาสอนแต่งหน้าในลุคของนางฟ้าผู้แสนดี หรือ Sweet Angel Makeup Look นั่นเอง ซึ่งต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของการ makeup วันนี้ จากแบรนด์ Little Baby ค่ะ มาเริ่มด้วยการลง Blossom Baby Base ที่มี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก โดยทาให้ทั่วบริเวณผิวหน้า ไม่จำเป็นต้องทากันแดดซ้ำอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นใช้ Little Baby Collagen Powder ซึ่งจะมีอยู่ สอง สีด้วยกันสำหรับเบอร์ ศูนย์ รัคใช้ลงบริเวณ T-zone เพื่อให้หน้าดูกระจ่างใส และรัคใช้เบอร์ หนึ่ง เฉดดิ้งบริเวณข้างแก้มไรผมข้างจมูก ให้หน้าดูมีมิติค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่ารัคติดใจกับแป้งตัวนี้มากๆเลย อย่างแรกจากชื่อก็น่าจะพอรู้แล้วว่าหน้าเด็ก คือมันเด็กจริงค่ะ สังเกตจากซ้ายมือนะคะ ที่รัคทาแป้ง และขวามือจากที่ยังไม่ได้ทา คือรูขุมขนมันแตกต่างกันมากอะ่ะ มันกลับกลายเป็นผิวละเอียดมากๆ แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจน คือมันปกปิดดีมากไม่หนักหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยบำรุง ซึ่งใครรู้จักทานาคาบ้างคะ ตัวนี้ล่ะค่ะมีอยู่ผสมในแป้ง Little Baby Collagen ด้วยนะ รัคใช้แป้งระหว่างวัน หน้าก็ไม่เป็นคราบเลยค่ะ ด้วยส่วนผสมจากสาหร่ายหิมะสีแดงแล้วก็ซิงค์ รัคจะทำการทดสอบให้ดูนะคะ หลังจากทาแป้งให้ทั่วบริเวณใบหน้าเนี่ย ใช้น้ำฉีดแทนเหงื่อที่ออกระหว่างวันเนี่ย จะเห็นว่ารัคเอาทิชชู่ซับออกเนี่ย หน้าไม่เป็นคราบระหว่างวันเลย แป้งไม่หลุดเลยค่ะ ผิวหน้ายังคงขาวใส ซึ่งมันจะสว่างกว่าผิวแท้ของเราหนึ่งระดับนะ เนื้อแป้งเนี่ยเนียนเรียบลื่นไปกับผิวเลย ด้วยส่วนผสมที่มีวิตามิน บี สาม แล้วก็วิตามินซีด้วย เท่านี้ก็หมดปัญหาผิวหน้าต่างๆนานาแล้วล่ะค่ะ หลังจากขั้นตอนงานผิวไปแล้วเรามาทำการเขียนคิ้วกันค่ะ โดยเขียนคิ้วเนี่ยให้เป็นทรงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ทรงตรงนะคะ ให้หน้าดูใจดีแล้วก็เด็กลง ขั้นตอนของตาฉบับสาวหวานสีที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสีครีม แล้วก็สีชมพูนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาปลอม โดยเลือกเบอร์ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยล่ะ แล้วก็ทำการปัดแก้ม วันนี้เลือกปัดโทนชมพูมีประกายมุกนะ และใช้ Little Baby Sweet Macaron Lip Balm ทาให้ทั่วบริเวณปาก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย